มีคนถามพูดภาษาไทยได้เยอะไหมคะ <laughs> เนี่ยพูดอยู่
ก็ก็ได้อยู่นะ <laughs> เรียนนิดนึงแต่ว่าไม่ค่อยเยอะประมาณสิบห้าชั่วโมง
per week
ไม่ตั้งตั้ง
ไม่สิบห้าชั่วโมงนั่งสอง <laughs>
ตั้งหมดเลย <laughs> ใช่
ตำแหน่งแรกที่เริ่มเล่นตำแหน่งไหน
ตอนเล็กๆที่เป็นเด็กก็เป็นเอ่อ
ถ้าสมมุติว่าผู้รักษาประตูเราโดนใบแดง และไม่สามารถเปลี่ยนตัวได้แล้ว คิดว่าใครในทีมจะเป็นผู้รักษาประตูครับ
เป็นเพราะว่าดูเหมือนฟาเบียงบาร์เตสแหละ <laughs> สวัสดีครับ It's Tristano from Bangkok United for True Ask, True Ends.
ทำไมถึงเลือกใส่เบอร์สิบเก้าครับ
ก็ใส่เบอร์สิบเก้าตั้งแต่ตั้งแต่แรกครับ ตั้งแต่สัญญาแรกที่ฝรั่งเศสก็แล้วก็ตอนนี้ก็ใส่อยู่
โอเค อ่าทริสตองชอบกินอะไรเป็นพิเศษคะ
เอ่อ <laughs> ไม่ได้กินอะไรพิเศษกินแบบธรรมดากินง่าย เป็นคนกินง่ายกินง่ายมาก
กินอะไรก็ได้ โอเค แล้วก็อยากถามว่าเวลาเครียดมีวิธีอะไรบ้าง ที่จะขจัดความเครียด เป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ
อ๋อผมเป็นคนไม่เคยเครียดเลย <laughs> จริง
<laughs> ชิวๆเออ
<laughs> คนชิลเลย
ก็ชิวๆทำใจให้สบาย
<laughs> ใช่ผมไม่เคยเครียดเลย
โอเค อ่าฟุตบอลคืออะไรสำหรับคุณ
<laughs> ก็ฟุตบอลเป็นฟุตบอลเป็นชีวิตแหละ
อือฮึ
ตั้งแต่ตั้งแต่เป็นเด็กก็ฟุตบอลเป็นเป็นชีวิตเลย
อือฮึ อือฮึตำแหน่งที่แรก ตำแหน่งแรกที่เริ่มเล่น ตำแหน่งไหน
เอ่อตอนเล็กๆที่เป็นเด็กก็เป็นเอ่อเป็นกลางเพราะว่าที่เล่นฟุตบอลเจ็ดหรือฟุตบอลเก้าเนี่ยเป็นเป็นกลางแล้วก็เล่นปีกขวาบ้างเล่นสุนาบ้าง <laughs> แล้วก็เล่นบัคขวาด้วย
ทุกที่ที่ไม่ใช่แบ็คขวา
ใช่
<laughs>
<laughs>
อยากรู้ทำไมพี่โดถึงมาเตะบอลที่ไทยครับ
ก็ตอนอยู่ที่ฝรั่งเศสก็มีโอกาสมาที่นี่แล้วก็ ก็อยาก ก็อยากลงที่นี่เป็นยังไงแบบชีวิตที่ที่เมืองไทยชีวิต ก็เป็น experience ที่ไม่ใช่แค่ฟุตบอลอย่างเดียวแต่ว่าเป็นเป็นที่มาจากชีวิตที่นี่ด้วย
พี่โดชอบเที่ยวจังหวัดไหนมากที่สุดคะในไทย
ก็ไม่เคยไปไหนเลยอยู่อยู่กรุงเทพอย่างเดียว <laughs> จริงๆ
เออโอเคชอบกรุงเทพ
เออชอบกรุงเทพแหละ
ทำยังไงให้ฟิตเหมือนโด
ก็ ต้องทำงานหนักอย่างเดียวก็ hard work hard work hard work
การกินเกี่ยวไหมครับกิน
ก็กินก็มีก็กินแล้วก็แบบนอนดีๆกินดีๆ
สปาเกตตี้ทุกมื้อ
<laughs> ใช่
เอ่อต่อไปโดชอบแกล้งใครในทีมที่สุดคะ แล้วใครชอบแกล้งโดที่สุด
อ่าคิดว่าเอเวอร์ตันแหละ
เอเวอร์ตัน
เอเวอร์ตันเออ
ชอบแกล้งเอเวอร์ตัน แล้วก็ชอบโด
ใช่แล้วก็เอเวอร์ตันชอบเก่งผมด้วย
<laughs> โอเคอ่ามีใครเป็นไอดอลครับ นักฟุตบอล
<laughs> เออไม่มีเลย
อืม ไม่มี จบ ถ้าสมมุติว่าผู้รักษาประตูเราโดนใบแดง และไม่สามารถเปลี่ยนตัวได้แล้ว คิดว่าใครในทีมจะเป็นผู้รักษาประตูครับ
เป็นเป็นทอมแน่นอน
ทอมเพราะว่าอะไรครับ
ทอมเออเพราะว่าดูเหมือนฟาเบียนบาร์เตสแหละ
<laughs> ไม่ใช่เพราะว่า he trained a lot on
<laughs> อ๋อใช่ใช่ใช่เพราะว่าซ้อมเยอะเออ
เออโอเคเอ่อมี plan จะสักเพิ่มไหมครับ ถ้ามีจะสักอะไรงับ
เออน่าจะมีแต่ว่าแต่ว่ายังไม่รู้จะสักอะไรบ้างแต่ว่าคิดว่าจะสักต่อ
อืม โอเค Differences in playing between the Thai national team and the club.
Uh, well, it's always different to play for t- for your club and to play for the national team. National team hold the special place for everyone. Uh, every time you play for national team, it's different. You don't play only for yourself, don't only don't play only for your team, but you play for a nation. You play for hi- the people of this nation and everything. So it's always very, very special to play for national team.
เอ่อเพื่อนสนิทในทีมครับ คือใครบ้าง
เอ่อ ก็สนิทกับ กับเฮเบอร์ตี้พอรู้จักตั้งแต่ เมืองทองก็นานอยู่แล้วมีเฮเบอร์ตี้มี เอเวอร์ตันไมเคิลทอมนี่แหละ
มีคนถามพูดภาษาไทยได้เยอะไหมคะ <laughs> เนี่ยพูดอยู่
ก็ก็ได้อยู่นะ <laughs>
คือเอ่อได้เรียนตั้งแต่ที่ฝรั่งเศสหรือยังไงครับทำไมถึงพูดภาษาไทยได้ครับ
ไม่ที่ฝรั่งเศสไม่ได้ไม่ได้พูดเลย ไม่เคยพูดภาษาไทยเลยก็พ่อกับกับเออลุงกับนี่นู่นนั่นก็พูดภาษาไทยได้แต่ว่าผมไม่เคยพูดใช่แล้วก็ตอนมาที่นี่ก็ไม่ได้พูดอะไรเลย <laughs> เออ
อืม อือฮึ อืม ไม่พูดเลย ไม่ได้พูดเลยเลยอ้าวแล้วแล้วพูดได้ยังไงอ่ะหมายถึงว่าตอนเด็ก
ก็แบบ ก็ฟแบบฟังฟังบางคนแบบฟังฟังทุกคนเออฟังอย่างเดียวแล้วก็แบบเรียนนิดนึงแต่ว่าไม่ค่อยเยอะประมาณสิบห้าชั่วโมง
ๆฟังอย่างเดียว อ่า
<laughs> เออ
per week ไม่สิบห้าชั่วโมงได้สองสิบห้าชั่วโมง
ไม่ตั้งตั้งหมตั้งหมดเลย <laughs> ใช่
It's impossible
เออ
เอ่อโอเค สุดท้ายแล้วครับ เป้าหมายส่วนตัวและทีมในฤดูกาลนี้
ก็เป็นแชมป์แน่ <laughs> เป็นแชมป์แน่นอนก็ก็ปีนี้ก็ไม่มีอะไรเลยก็ต้องเป็นแชมป์
อืม โอเค
Two us two ends คนต่อไปจะเป็นใครมาดูกัน
ชมพู แสนโท หมายเลข ยี่สิบหก
Let's go work hard. Let's go, guys. Hey, don't give chance to them, okay? Let's go fight together. This not easy game, okay? Together. One, two, three.
Okay. Let's go, guys. One, two, three.
เกมวันนี้หน่อยครับ
ครับก็วันนี้เป็นเป็นเกมที่เราก็รู้อยู่แล้วว่าต้องต้องอึดอัดแน่นอนอะไรเงี้ยในเรื่องของ สุพรรณเองก็มาเล่นเกมรับ แน่น ห้าสามสอง อะไรเงี้ยก็เป็น งานหนักของเราที่จะต้องหาวิธีการเจาะนะแล้วก็จริงๆมันมันมาเสียประตูเร็วเกินไปในช่วงแรกที่ที่เพิ่งเริ่มเกมได้สัก หกเจ็ด นาทีแล้วก็เสียประตูอะไรเงี้ยมันทำให้เกม เข้าทางสุพรรณเข้าไปใหญ่อะไรเงี้ยแล้วก็ ในเกมก็ค่อนข้างอาจที่เราก็ต้องต้องต้องหาวิธีการเจาะแล้วก็เพิ่มตัวเพิ่มเพื่อจะเสี่ยง ที่จะทำเกมรุกให้มากขึ้นอะไรเงี้ยก็ อย่างที่บอกพอเปิดเกมรุกมันก็มาเสียประตูที่สองก็ก็เป็นงานยากเข้าไปอีกที่จะเอาเอาเอาประตูคืนก็ต้องชมเชยสุพรรณด้วยที่ที่เตรียม เตรียมทีมมาดีแล้วก็เตรียมเตรียมแท็กติกมาดีในเรื่องของการเล่นเกมรับอะไรเงี้ยแล้วก็เหนียวแน่นแล้วแล้วก็หาช่องเจาะค่อนข้างลำบากอะไรเงี้ยแต่ว่า ก็ เห็นความตั้งใจความมุ่งมั่นของน้องที่พยายามที่จะ เอาประตูคืนแล้วก็พยายามที่จะสร้างเกมรุกเข้าไปทำประตูก็มีโอกาสแหละแต่มันมันเป็นวันของสุพรรณจริงๆที่ที่ เจาะเท่าไหร่ก็สุพรรณก็ติดติดหมดอะไรเงี้ยประตูเซฟหรือว่ากองหลังเซฟหรืออะไรเงี้ยมันก็ก็กลายเป็นว่าเรา ผิดพลาดในเรื่องของการเข้าทำเยอะอะไรเงี้ยแต่ก็ต้องชมเชยน้องๆแหละที่พยายามที่จะเอาประตูคืนแล้วก็มุ่งมั่นเต็มที่แล้วอะไรเงี้ยก็ก็ต้องต้องต้องชมเชยสุพรรณวันนี้ที่ที่เขาทำการบ้านมาดีครับ
อ่าพักเล็กพี่แบนจะต้องเพิ่มอะไรตรงไหนไหมครับตรงนี้
ครับ ก็เดี๋ยวเราหารือแล้วก็ปรึกษากับทางผู้บริหารอีกทีหนึ่งเพื่อจะเติมผู้เล่นยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็พยายามที่จะ แก้ปัญหาแล้วก็ หา สิ่งที่จะมาเติมเต็มให้เราในในในสิ่งที่เราขาดอะไรเงี้ยก็ก็เราดูเราดูเลขสอง ขอบคุณครับขอบคุณครับ